กลยุทธ์ในการถือทองคำที่อยู่ในพอร์ตการลงทุนนะครับของ Ray Dalio นะฮะ Ray Dalio เนี่ยเขาแนะนำอย่างนี้ครับเขาบอกว่าต้องมีการจัดพอร์ต แล้วต้องให้มันมีความสมดุลด้วยนะคือมันมีแบบ balance portfolio นะครับนี่คือสไตล์ของเขานะเพื่อเป็นการป้องกันความผันผวนในระบบการเงินที่มันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคำแนะนำของเขาเลยจะต้องถือทองคำเนี่ย หมายถึงคนทั่วๆไปนะค่าเฉลี่ยนะครับ ตอนนี้มันควรจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตทั้งหมดนะครับ เพราะว่าไอ้ทองคำเนี่ยมันมีคุณสมบัติพิเศษที่ สามสิ่ง ที่สินทรัพย์อื่นๆเนี่ย ไม่มี อย่างแรกนะครับ เอามา hedge หรือป้องกันความเสี่ยงต่อพันธบัตรหรือว่าเงิน fiat ได้นะเพราะว่าไอ้พอพันธบัตรมันร่วงลงมาจากดอกเบี้ยที่มันสูงสูง หรือว่าถ้าเงินเฟ้อมันพุ่งปรี๊ดขึ้นมานะครับ ทองคำก็จะปรับตัวสูงขึ้นโดยเฉลี่ย ประวัติศาสตร์ก็จะเป็นแบบนั้น ประเด็นที่สองนะครับ เนื่องจากว่าทองคำเนี่ยมันไม่พึ่ง เครดิต หรือไม่มีสัญญาใดๆอย่างที่ว่านะครับ หุ้นพันธบัตรหรือแม้กระทั่งคริปโตเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ที่ความเชื่อมั่นใช่ไหมครับของของผู้ออกคริปโตไม่ใช่หมายถึงไอ้พวกเหรียญอื่นนะพวกเหรียญแบบ meme coin อะไรพวกนี้นะครับถ้าบิตคอยเนี่ยก็คือเข้าข่ายเหมือนกันในในเชิงของทฤษฎีนะครับก็คือเข้าข่ายว่าไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของไม่ต้องไปพึ่งเครดิตใครนะฮะหรือสัญญาใดๆนะเพราะฉะนั้นคุณสมบัติมันจะคล้ายกันในมุมนี้ นะเพราะฉะนั้นทองคำก็เหมือนกันก็คือมันไม่ต้องไปพึ่งใครนะรัฐบาลก็ไม่สามารถที่มาชี้นิ้วได้ว่าเฮ้ยจะต้อง ผลิตทองคำออกมาเท่านั้นเท่านี้มันทำไม่ได้นะครับ ประเด็นที่สามนะครับก็คือมันรักษาตัวมูลค่าซื้อ purchasing power ได้ในทุกยุคทุกสมัย คือหนึ่งออนซ์ของทองใน สมัยโรมันเนี่ยครับสามารถที่จะซื้อชุดเกราะได้ หนึ่งออนซ์ทองในยุคปัจจุบันก็สามารถที่จะซื้อสูทดีๆได้นะครับอ่าหรือซื้อรถได้ใช่ไหมครับในยุคนี้ หกหมื่น แล้วอ่ะนะมูลค่าที่แท้จริงมันแทบจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับมันมันมีมูลค่าที่ทุกคนเห็นความสำคัญตรงนั้นจริงๆนะครับฉะนั้นแล้วมันเป็นอย่างนี้มาเป็นระดับ ห้าพัน ปีแล้วนะครับฉะนั้นทองคำเองเนี่ยโดยทั่วๆไปเนี่ยมันไม่ใช่การเก็งกำไรแต่ว่าเป็นการลงทุนเพื่อเป็นการปกป้องกำลังซื้อ purchasing power ของเรานะครับเพราะสินค้ามันจะเฟ้อขึ้นไปเรื่อยๆนะสินค้าก็จะแพงมากขึ้นเรื่อยๆนะในขณะที่ทองคำเนี่ยมันก็ทำหน้าที่ของมันนะคนก็ให้ความเชื่อมั่นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะ อ่าก็จะสู้กับเงินเฟ้อได้ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นการรักษาตัวมูลค่า purchasing power เอาไว้ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ย อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากๆนะครับ
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่น ความหวังและการไม่ยอมแพ้ The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจด้วยปรัชญาของชายเดินดินที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มและแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้